สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว OverclockZone ที วี มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะขอนำทุกท่านมาที่งาน ASRock Thank You Party เพื่อมาพบกับการเปิดตัวมาเธอร์บอร์ดในซีรีส์ล่าสุดจากทาง ASRock ในตระกูล Z เจ็ดสิบเจ็ด Intel Chipset เจ็ด Series มาเธอร์บอร์ดใน Socket หนึ่งหนึ่งห้าห้า ค่ะ ที่รองรับกับ ซี พี ยู สุดร้อนแรงอย่าง Ivy Bridge Intel Third Core Processor ด้วยฟีเจอร์เด็ดๆ อย่าง ห้า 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 ซึ่งได้แก่ ไฟว์ เอ็กซ์ Fast RAM ไฟว์ เอ็กซ์ Fast LAN และ ไฟว์ เอ็กซ์ Fast USB เรียกได้ว่าขนมาโชว์กันแน่นขนาดเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับบรรยากาศของงานเปิดตัวมาเธอร์บอร์ดสุดเทพจาก ASRock คงจะถูกใจแฟนๆ กันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ